เอ่อ ข้อสอบมีมีกี่ข้อเนี่ย ข้อสอบมีหกข้อ ข้อสอบมีหกข้อ หกข้อ การสอบครั้งนี้ค่อนข้างจะ เนื้อหาแน่นแน่นนะแน่น ก็ มีอะไรบ้างข้อสอบ ข้อที่หนึ่งเรื่องของต้นทุนช่วง การผลิต นี่คือข้อแรกนะครับ ข้อแรกเนี่ยให้ทำรายงานต้นทุนการผลิตเราคงรู้นะครับว่ารายงานต้นทุนการผลิตนั้นมีด้วยกันสี่ส่วน นะสี่ส่วนเดี๋ยวผมจะมาติวให้ฟังว่าสี่ส่วนนั้นองค์ประกอบคืออะไรบ้าง อันนี้คือข้อแรก เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ในการเรียนการบัญชีต้นทุนนะครับต้นทุนสอง ส่วนเรื่องอื่นนั้นจะเป็นเรื่องย่อยๆแล้ว ต่อไปข้อสอง ข้อสองเป็นเรื่องของการจัดทำงบประมาณ การจัดทำงบประมาณเนี่ยมีหลายงบประมาณด้วยกันนะครับแต่ว่าที่ผมจะเอามาออกข้อสอบเนี่ย เป็นงบประมาณการผลิต เป็นงบประมาณการผลิตเท่านั้นนะครับที่เอามาออกข้อสอบดึงเข้ามาเพียงบางส่วนเท่านั้นมาออกข้อสอบ ต่อไปข้อสามเป็นเรื่องของต้นทุนมาตรฐาน นักศึกษาที่เรียนในเรื่องของการบัญชีต้นทุนกับผมเนี่ย ทั้งต้นทุนหนึ่งและต้นทุนสองเนี่ยอย่าอย่าคิดว่าเรียนไปแล้วทิ้งได้เลยนะพอไปเรียนในมหาลัยก็จะเรียนอย่างนี้ซ้ำอีกดังนั้นเอาความรู้ตั้งแต่ตอนนี้ไปเก็บไว้ก่อน พอไปเรียนในมหาลัยทุกอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยเป็นเนื้อหาเดียวกันหมดเลย ไม่มีด้อยไปกว่ากันเลย ต่อไปต้นทุนมาตรฐานนี่จริงๆแล้วมีการวิเคราะห์ผลต่างอยู่ด้วยกันสามผลต่างนะครับแต่ตอนสอบเนี่ยผมจะให้วิเคราะห์อยู่ด้วยกันสองผลต่างก็คือผลต่างวัตถุดิบ กับผลต่างค่าแรง วัตถุดิบทางตรงแล้วก็ค่าแรงทางตรงนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยไม่ออก ออกแค่เพียงวัตถุดิบและค่าแรงการวิเคราะห์ผลต่าง ให้ลงบันทึกบัญชีด้วยนะครับสำหรับต้นทุนมาตรฐานเนี่ย วิเคราะห์ผลต่างเสร็จแล้วลงบันทึกบัญชี ข้อสี่นี่ เป็นเรื่องของการ เอาข้อมูลทางบัญชีมาใช้ในการตัดสินใจนะครับซึ่งมีอยู่ด้วยกันหลายอย่างเลยแต่ผมเอามาออกข้อสอบแค่เพียงการตัดสินใจในการรับคำสั่งพิเศษ รับคำสั่ง พิเศษจากลูกค้า ว่าจะตัดสินใจ รับคำสั่งที่ลูกค้าสั่งผลิตหรือไม่นะครับ ข้อห้าเนี่ยเป็นเรื่องของการวิเคราะห์การลงทุนเดี๋ยวเรียนมหาลัยก็ได้เจอมันแน่วิเคราะห์การลงทุนเนี่ยรวมทั้งทำงานก็จะได้เจออยู่บ่อยๆนะครับ วิเคราะห์การลงทุน เรื่องนี้ก็เอาไปใช้ในการวิเคราะห์ในการทำธุรกิจในอนาคตได้ด้วยนะครับ การวิเคราะห์การลงทุนเนี่ยมีการวิเคราะห์ด้วยกันหลายลักษณะเลย แต่ผมจะออกข้อสอบแค่เพียงสองเรื่องนะครับ ก็คือการวิเคราะห์ ระยะเวลาคืนทุน แล้วก็ คำนวณมูลค่าปัจจุบันสุทธิหรือ เอ็น พี วี ระยะเวลาคืนทุนนี่ไม่สนใจว่าเงินมีค่าต่างเวลา แต่ เอ็น พี วี หรือ มูลค่าปัจจุบันสุทธินี่สนใจเงินที่ต่างเวลากันย่อมมีค่าต่างกัน และข้อที่หกข้อสุดท้ายก็คือการวิเคราะห์จุดคุ้มทุน นะครับมีหกข้อ ข้อที่เป็นข้อใหญ่ก็นี่คือต้นทุนช่วงการผลิตนะครับข้อใหญ่